อืม
โอ้ย ได้การเอียงโอ้คือได้คือได้ฟีลแต่ว่าควันไฟน่ะ
เยี่ยม ครับ
โอ้
บรรยากาศ
ยทีมงาน
ทีมงาน
มันบ่นัวเด้
ตำแครอทเนาะป๊าดสีสัน ผ่านบักฮุงเฮิม คือบักฮุงเฮิมเลย ครับพี่น้องครับสวัสดีครับแรงงานไทยเกาหลีใต้ครับมื้อนี้วันหยุดครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ มี หอยแครง
อืม
ตำแครอทกับหมูปิ้งครับพี่น้องง่ายๆมื้อนี้โอ้ยเบิ่งพุ่นหนุ่มอุดรของเราเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่พี่น้อง นะครับจะแซ่บปะจิ้มผักหอมก็มีเด้ โอ้ยควรพี่น้องครับบ่ลงชงเสียงเลยพุ่น เบิ่งบรรยากาศก่อนครับพุ่นอ่าฝนตกครับมื้อนี้จะเข้าหนาวแล้วใบไม้สิร่นเบิดแล้ว ตอนนี้ นี่น้ำจิ้มของเรามาแล้วครับเดี๋ยว
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมจิ้มหอยแครง
อืม
ไอ้จิ้มหอยแครงมันก็นะ
ว่า
แครงใหญ่เอาเป็นไดจวดวะ
มันติดกัน
โอ้ยควรกับพอควรบานเนาะ
เอา
อืม
เอาสิ
อืมทักทายพี่น้องจากเกาหลีใต้ครับมื้อนี้เอาซิมหอยแครงครับพี่น้องครับหอยข้างใหญ่ ไป โอ้โห
สด
จวด อื
อืม
มเยี่ยม อืมเยี่ยม
เอา
อืม
โอ้ย ได้การเอียงโอ้คือได้คือได้ฟีลแต่ว่าควันไฟน่ะ
เยี่ยม ฟิว มีไฟพร้อม
อืม
เอา
<chuckles>
ชมบรรยากาศครับมื้อนี้ฝนสิตกครับพี่น้องครับ อืม มื้อนี้มาย่างหมูครับพี่น้องครับ โอ้ย ย่างหมูครับสิตำ ตำแครอทครับพี่น้องครับแซ่บๆครับพี่น้องครับมื้อนี้ทักทายกันตอนตอนเที่ยงพอดี
ตำแครอทนี่ถ้าใส่นี่นิดนึงนี่ก็จะสวยมากเลย
อืม อืม
แบบ
พี่น้องครับแซ่บๆครับผม
วันนี้ใส่ยังครับ โอ้ถ้าเป็นเนื้อ อ่าเนื้อติดมันเนาะ
ครับบรรยากาศเอ้ยเนี่ยสุดยอด ตำแครอทครับพี่น้องครับ อืมบรรยากาศ มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง อืม มะเขือเลียนก็ยังอยู่เด้อนี่เด้อมะเขือเลียนก็ได้โอ้
เต็มเนื้อบักกะเลียนจัดเต็มเนื้อบักกะเลียน
เอ้ แซ่บๆครับ
เทียบเลย เนื้อนี่เนาะ
เบอร์ให้พันเดี๋ยวเฮา
มาทานเนาะ แต่ว่าแต่ขออย่างเดียวเด้อถ้าเป็นเนื้อติดมันนี่จัดหนักกว่านี้อีก
ย่างหมูพี่น้องครับ นี่ทำ อืม
อันนี้เนื้อสดได้นี่
แซ่บๆครับพี่น้องครับ
เป็นเนื้อ
ครับ
โอ
บรรยากาศ
้ยทีมงานตำ
ทีมงาน
มันโมนัวได้นี่
บ่นัวบ่นัวบ่นัว
มันนัวมันนัวมันมันนัวบ่ถึง
เออ นัวบ่ถึงจัดเข้าไป
เอาไป
อืม เออแล้วล่ะครับผม ตำแครอชเนาะปาดสีสัน ปานบักฮุงเฮิม คือบักฮุงเฮิมเลย ครับพี่น้องครับกินกับหมูย่างของเฮานี่ล่ะ แซ่บๆครับมื้อนี้เปีย ทางนี้ก็ย่างอยู่บรรยากาศก็ดี เอา จวดครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับปัน เอาโอเคครับผม